แผ่นที่สองโอ้โห โหน่าเล่นมากอะทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ใส่ปิ๊ง แล้วก็ใส่แผ่นทองคำลงไปด้วยค่ะอาจจะใส่ glitter แบบเพชรสีม่วงค่ะเพราะว่าเป็นสีที่ Papapha ไม่ค่อยชอบค่ะแต่ว่าเอามาทำแล้วสวยดีแฮะเอ๊ะจะมาดูกันนะว่าสีไหนที่ Papapha ไม่ชอบแล้วทำในคลิปนี้จะสวยจริงหรือเปล่าใครอยากดูแล้วนะคะขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเราตามไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเทกาวน้ำใสลงไปนะคะให้เกือบเต็มถ้วยเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ ทำการคนเขาให้เข้ากันค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะสลามของเราก็จับตัวเป็นก้อนแล้วเห็นไหมคะโอ้โห ฟินมากๆเลยดูยืดเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปทำสลามนะคะให้เต็มถ้วยนี้แล้วก็ทิ้งเอาไว้อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะแล้วเราก็จะกลับมาเจอกันเนาะตอนที่ทิ้งเอาไว้ต้องปิดฝาหรือว่าหาอะไรมาปิดด้วยนะคะ Papapha ใช้แบบนี้ค่ะนี่ใช้จานรองนะคะปิดแบบนี้เลยเนี่ยค่ะแม่ก็จะคว่ำเป็นแบบนี้นะให้พอดีชามแบบนี้ค่ะเพื่อไม่ให้อากาศหรือว่าลมเข้านะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยสลามของเราเป็นยังไงบ้างโอ้โหทาดา โอ้ใสมากๆเลยค่ะดูสิเห็นมือด้านในเลยนะใสไหมคะทุกคนดูดิใสมากเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งสลามกันเลยนะคะเราจะใส่กากเพชรสีม่วงนะคะทั้งหมดสามชั้นค่ะเริ่มจากชั้นที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ต่อไปเป็นชั้นที่สองนะคะใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เป็นชั้นที่สามนะคะ เราจะแอบใส่สีเขียวกับสีฟ้าอย่างละหนึ่งหยดนะคะใส่เข้าไปค่ะ สองเราจะใส่แผ่นทองทั้งหมดห้าแผ่นนะคะเป็นแผ่นทองใหญ่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ใส่เข้าไปรอบๆค่ะ สองโอ้โหน่าเล่นมากอะทุกคนดูดิสามต้องรีบๆไปงั้นนะเดี๋ยวมันจะเลอะนะแผ่นที่สี่แผ่นสุดท้ายว้าวเราใส่ทองลงไปแล้วค่ะทุกคนคิดว่าสลามของเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะรวยไหมคะเหมือนจะรวยนะคะพี่ผา เราลองกดเลยนะพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้ทองมันบรึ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 หายไปเลยค่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย น่าเล่นมาก เราก็จะดึงยืดนะคะเอาสลามใส่ผมมันเหลวแล้วอะดูทุกคน มาปิดค่ะปิดเลยเห็นไหม นี่ค่ะเห็นไหมเป็นสีม่วงทองค่ะแล้วก็คว่ำลงไปนะคะเป็นยังไงโอ้ดูสิคะทุกคนสวยอะใสมาก <gasps> โอ้ ลงมาแล้วค่ะ อย่าลืมนะว่าเราใส่สีลงไปด้วยนะคะ เราลองคลุกเขาให้เข้ากัน เขาจะเป็นสีอะไรคะ โหกระเด็น สวยไหม นี่ค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนๆ เห็นไหมคะ สีเขียวกับสีฟ้า จิ้มฟินมากค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ เป็นมรกตเลยค่ะ ดู สวย ดูมีมิติมากเลยนะคะ ดูสิ มีทุกสีเลย ยืด ออกมาเป็นเขียวมรกตเลยค่ะ นี่เวลาเขาทำกันนะ เขาจะดึงยืดแบบนี้ค่ะ เราใส่น้ำยาทำสลามลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะค่อนข้างที่จะติดมือแล้วค่ะ ต้องใส่น้ำยาทำสลามช่วยนะ ยืด เล่นฟินมากทุกคนดู เวลาสลามมันเหลวอะนะคะ แบบไม่จับตัวเป็นก้อนมากอะค่ะ มันทำให้ทุกอย่างอะมันเล่นฟินมากค่ะ จิ้มเนี่ยคือจิ้มฟินมากเลยอะ จิ้มไปตรงไหนก็ฟิน เพราะฉะนั้นควรจะเป็นสลามน้ำใสเนี่ยแหละ ฟินสุดละ เห็นปะ สวยไหมคะ รวมกันแล้วเป็นสีเขียวมรกตนะคะ แล้วก็แทรกด้วยสีม่วงค่ะ กากเพชรม่วงนะคะ แล้วก็ยังมีเศษทองอยู่ด้านในนะคะ เป็นสลามมรกตที่แพงมากค่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ Papapha เอาอะไรมาสอนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ